สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะค่ะวันนี้ดิฉันมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม ของผู้หญิงนะคะ สวยที่สุดในช่วงอายุ 15 15 แล้วก็มา 18 แล้วก็มา 20 ค่ะ จากนั้นความสวยจะเริ่มลดลงนะคะ แต่ว่าบางท่านที่ถ้าบารมีสูงขึ้นอย่างเป็นคนจิตใสใจสวยนะคะ ไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์ ลดโลภะโทสะโมหะอารมณ์ขยะรายวันอันนั้นสะสมบารมี ค่ะ ทั้งที่ เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วนะคะ แล้วพอมาสะสมบารมีในชาติปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้สวยขึ้นได้นะคะ กับตอนแรกเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่ไม่สวย แล้วก็มาชาติปัจจุบันนี้เป็นคนดีจิตใจดีงามนะคะ ปฏิบัติธรรมแบบ ที่จิตใจอ่ะเน้นที่จิตใจนะคะ ไม่ได้เน้นที่กายสังขาร ก็ทำให้ยิ่งอายุเยอะยิ่งหน้าตาดี เราเคยเห็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่ยิ่งอายุเยอะยิ่งหน้าตาดีนะคะ หน้าเขาจะอิ่มบุญนะคะถึงแม้เขาจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า แต่บอกก่อนว่า เวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยในวัย 30 up 35 up นะคะ ไปจนถึงเรื่อยๆค่ะ เวลาอย่างที่ฉันโชว์หน้าสดอะค่ะ 48 ปี 2 เดือนเนี่ย ถึงแม้ว่า จะดูไม่ค่อยคือเขาเรียกไงมันซีดๆใช่ไหมคะแต่ความสวยงามอาจจะเทียบกับวัยรุ่นไม่ได้เลยนะคะวัยรุ่นเด็กเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาล้างหน้าแล้วเลือดลมเลือดฝาดเขาค่ะเขาสวยงามจริงๆด้วยผิวพรรณนะคะส่วนที่อายุมากๆขึ้นแล้วเนี่ย35 up 40 up 50 up อะไรพวกเนี้ยล้างหน้าก็โอเคหน้าไม่เป็นสิวอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าผิวพรรณใช้ได้นะคะแต่ว่าจะให้สวยแบบวัยรุ่นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็ เพียงแค่ว่าโอเคมีเขาความสวยงามนะคะหน้าตาดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะซีดๆใช่ไหมคะอย่างที่ฉันบอกคิ้วก็โล้นๆเนี่ยเหมือนแม่ชีค่ะ แล้วก็แก้มเกิ้มอะไรพวกเนี้ยนะคะมันไม่ได้ทาแป้งทา ลิปเขียนคิ้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าเราไม่ยึดติดรูปลักษณ์ภายนอกตรงนั้นนะคะเราดูที่นิสัยใจคอ ก็ เป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะถูกต้องแล้วนะคะเพราะคนเราเนี่ยเวลาคบกันเนี่ยต้องเอาเรื่องความดีมาก่อนนะคะนิสัยใจคอที่ดีงามผู้ชายก็เช่นกันนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงเวลาจะเลือกคู่ครองนะคะเราก็จะเลือกที่ตอนแรกก็จะดูที่รูปโฉมก่อนนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงผู้ชายหน้าตาดีการศึกษาดีอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ไปดูถึงนู่นนะมีเงินไหมอะไรเงี้ยนะคะค่ะจากนั้นก็สุดท้ายพอคบกันไปจริงๆชนะใจกันได้ด้วยความดีงามนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว รูปโฉมก็เลยเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งซึ่งเป็นประการด่านแรกที่ปิ๊งกันนะคะแต่พอคบกันไปแล้วบางทีเห็นคนสวยหล่อทะเลาะกันก็มีค่ะนะคะเพราะว่าไม่ลงรอยกันไม่ยอมให้กันหรือบางทีผู้หญิงก็เจ้าชู้ผู้ชายก็เจ้าชู้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว รูปโฉม จึงเป็นแค่มายานะคะเป็นสิ่งสมมุติค่ะถ้ามองข้ามได้ก็ดูถึงแก่นแท้คือนิสัยใจคอที่ดีนะคะดิฉันก็ไม่ได้ชอบแต่งหน้าเข้มอะค่ะ จะสังเกตรูปตอนชุดปกติขาวนะแต่งหน้านอน ค่ะแต่งหน้าอ่อน อันนี้ก็ คือถ้าไม่ทาลิปสีแดงเนี่ยก็จะอ่อนๆเลยนะจะมีแค่แป้งแล้วก็เขียนคิ้วค่ะ แล้วก็เป็นลิปสีอ่อนแล้วหน้าก็จะซีดลงเลยอันนี้มันดูเด่นเพราะมันเป็นลิปสีแดงก็เท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วก็ทาแค่นี้ค่ะเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ทาแป้งแล้วก็ทาลิปเท่านั้นเพราะฉะนั้นอายแชโดว์ไม่มีมัสคาร่าไม่มีอายไลเนอร์ไม่มีขนตาปลอมนะคะไม่มีค่ะปัดแก้มไม่ปัดเลยค่ะ แล้วก็เลยมัน ว่าต้องเน้นที่ความดีงามดีที่สุดนะคะ แล้วรูปค่ะรูปโบราณดูสวยก็จริงนะคะแต่งหน้าเข้มดูสวยก็จริง ค่ะแต่เวลาดูใกล้ๆเหมือนงิ้วค่ะ <laughs> อันนี้เป็นรูปหมูค่ะเพื่อนๆท่านหัวหน้านะคะ มันดูดีก็จริงอะค่ะเพราะว่ากล้องมันทำให้ซีดลง นี่นะคะ รูปโบราณเก็บไว้เท่านั้นเองค่ะถ่ายสนุกสนุกค่ะ แล้วเวลาล้างหน้าออกโอ้โหกว่าจะออกเป็นชั้นเป็นชั้นได้นะคะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้เน้นที่ความดีงามที่จิตใจมากกว่าที่รูปกายภายนอกค่ะแต่ก็ บอกได้เลยว่า เวลาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะเป็นคนจิตใสใจสวยไม่ทานเลือดเนื้อของสัตว์ลดโลภะโทสะโมหะอารมณ์ขยะรายวันได้นะคะมันทำให้ มีบารมีสูงขึ้นและทำให้รูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ดีขึ้นจริงๆค่ะค่ะดีขึ้นแบบว่าสวยขึ้นหล่อขึ้นอย่างเงี้ยนะคะสุขภาพก็แข็งแรงนะคะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ